สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะคลิปนี้อาจารย์จะวางสูตรเด่นบนจับเป็นโต๊ดนะคะ สามตัวบน ก่อนที่เราจะไปจับเป็นสามตัวบน เราก็ต้องมาจับเป็นโต๊ดสองตัวบนก่อนค่ะ อาจารย์จะใช้นะคะตามนี้เลยนะ เป็นคู่โต๊ดนะคะ จับจากสองตัวก่อน โต๊ดสองตัวบนนะคะ จากสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งก็จะมีสี่ ห้า หก เจ็ด สูตรที่สองก็แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ที่ผ่านมาอาจารย์วางไปให้ในคลิปที่หนึ่งนะคะ ใน อี พี ที่หนึ่งก็จะเป็นเด่น ห้า หก เจ็ด แล้วก็สูตรที่สองในคลิปที่หนึ่งนี้ก็จะเป็น ห้า หก เจ็ด นะคะ สองสูตรนี้จะเป็นเด่นระยะยาว ใครอยากทราบนะคะ ก็ไปชมในคลิปแรกเลยนะคะ ที่อาจารย์วางไว้ให้ว่าแต่ละสูตรนี้มีที่มาที่ไปแบบไหนนะคะ สองสูตรนี้ แล้วก็จะมาอิงกับสูตรในคลิปที่สี่ จะได้เป็น ห้า หก เจ็ด กับ สอง สาม สี่ อันนี้จะเป็นคู่ท้ายนะคะ คู่ท้ายนะคะ อาจารย์เลือกมาจากสองชุดนี้ จับมาเป็นทั้งหมด เก้า ชุด เป็น เป็นชุดคู่ท้ายนะคะ เป็นท้ายนะ ท้ายรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ จะมา จะมาเป็น ห้า สอง สอง ห้า ห้า สาม สาม ห้า ห้า สี่ สี่ ห้า หก สอง สอง หก หก สาม สาม หก หก สี่ สี่ หก เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด นะคะ ใครชอบชุดไหนก็คือกลับตัวไปให้เลยนะคะ อาจารย์ไม่ได้เขียนกลับให้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเฉพาะชุดเด่นไม่ปักหลัก เราชอบเราก็ต้องจัดไปด้วยเราจะอิงจากตัวเด่นแล้วก็คู่ท้ายนะคะ แล้วเราก็มาดูคู่โต๊ะที่อาจารย์จะวางให้ในสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันก่อนนะคะ สูตรที่หนึ่งที่ได้สี่ ห้า หก เจ็ด มาจากสูตรนี้ สูตรก็จะใช้สิบบนบวกกับแปดคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งและก็บวกหนึ่งสูตรนี้ใช้ยาวมาเป็นระยะสิบ สิบงวดแล้วนะคะเป็นสิบกว่างวดแล้วนะที่วางมาหรือมากกว่าสิบงวดด้วยซ้ำไปนะคะณบัดนี้ก็เดินมาจนถึงสามสิบเจ็ดงวดแล้วนะคะหลุดไปหนึ่งงวดนะคะกับงวดที่แล้วนี่เองนะคะที่หลุดไปนะคะอาจารย์ก็จะใช้สูตรนี้ต่อนะคะเหตุผลเพราะว่าเลขที่บวกออกมาได้แล้วก็ยังคงเป็นเลขที่สวยอยู่ในงวดนี้นะคะในงวดนี้น่าจะมาได้ดูตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะยาวมานะคะอาจารย์จะสไลด์ให้ดูไปก่อนนะคะตรงที่ตามที่ยาวมาจะมีเครื่องหมายถูกนะคะมาทุกงวดจะมาได้ตั้งแต่ร้อยสิบหน่วยเลยนะคะแต่จะเน้นนะคะที่สิบกับหน่วยจะมาแทบทุกงวดเลยนะคะจะมีอาอาจจะหลุดไปหลักร้อยบ้างก็อาจจะแค่งวดเดียวนะคะงวดเดียวนอกนอกนั้นก็จะมาที่สิบกับหน่วยอ่าสิบกับหน่วยงวดสองงวดนะคะที่อาจจะไปอยู่หลักร้อยนะคะก็จะเป็นการเสี่ยงนะคะเสี่ยงโชคนั่นเองนะคะเสี่ยงทุกอย่างก็คือการเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ก็เป็นการเสี่ยงโชคเหมือนกันนะคะก็ไม่ทราบว่าเลขมันจะมาแบบไหนนะคะแล้วก็พยายามทำไปตามสูตรนะคะที่มันเข้าแล้วก็ทำไปนะคะอันนี้สูตรมาจนถึงงวดที่สามสิบห้านี่นะคะที่ออกสองสามห้านี้ก็ยังเข้าอยู่พอมางวดที่แล้วศูนย์หกแปดสูตรนี้ได้หลุดไปเรียบร้อยแล้วหลุดเป็นครั้งที่หนึ่งเลยหลังจากที่หลุดไปแล้วอาจารย์ก็มาทำเป็นงวดที่สามสิบเจ็ดนะคะเอาสิบบนนะคะตรงเลขหกนี้มาบวกกับแปดคงที่เป็นสิบสี่แล้วก็ลองเดินไปเป็นห้า หกแล้วก็เจ็ดนะคะจะมาพบเลขที่เป็นเลขไหลนะคะหมายถึงว่าเลขคงที่ที่มาแทบทุกงวดเลยนะคะห้า หก เจ็ดอาจารย์ก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะมาต่อนะในงวดนี้นะอาจารย์ก็เลยใช้สูตรนี้เป็นสูตรที่หนึ่งท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกถ้าใครเห็นด้วยก็จัดตามนี้นะคะถ้าใครไม่เห็นด้วยก็แค่ชมผ่านๆไปก่อนนะคะในคลิปนี้แต่อาจารย์ก็ยังคงชอบอยู่นะคะชอบทั้งตัวสูตรนะคะที่มาระยะยาวแล้วก็ชอบที่เลขตัวเลขนะคะที่บวกกันได้นะคะต่อมาก็มาดูสูตรที่สองต่อเลยนะคะอันนี้อาจารย์เขียนไว้ให้แล้วนะคะคือสี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ดนะคะมันจะตรงกับตรงนี้นะคะเนี่ยห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ดทั้งสองสูตรนี้คือไหลเลขระยะยาวนะคะยี่สิบห้า ยี่สิบหกงวดเหมือนกันนะอันนี้สูตรที่สองสูตรที่สอง ก็จะใช้สูตรนี้นะคะเป็น อาจารย์อันนี้เอามาที่สี่ตัวใช่ไหมคะอันนี้ก็เลย ขอเลือกที่สี่ตัวเหมือนกันเลยนะ อะไรเนี่ย ทั้งมดทั้งแมงนะ ประมาณนี้นะเด็กอ่ะ เป็นสูตรที่สองก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งอาจารย์ก็เอามาจากสูตรนี้ จะใช้สิบล่างบวกหน่วยล่างบวกเก้าคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งมีทั้งหมดสี่ตัวเอาเท่ากันเลยนะคะเอาสี่กับสี่ตัวมาเจอกันนะคะ ก็จะเป็นมาตั้งแต่งวดสามเจ็ดศูนย์ก็เดินดีมาตลอดเลยนะคะยังไม่หลุดเลยแม้สักงวดเดียวนะคะ ถึงหลุดไปอาจารย์ก็จะจะจะยังชอบนะคะเพราะว่ามันจะมีถึงสี่หลักนะคะสี่หลัก งวดที่แล้ว ศูนย์หกแปด ก็มีตัวเด่นอยู่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามงวดที่แล้วอาจารย์ก็คาดหวังว่าน่าจะเป็นเลขหนึ่งเพราะมันชนกับหลักหน่วย หลักหน่วยบนเราทำได้เก้ากับหนึ่งนะคะมัน มาระยะหลายหลายงวดเลยนะคะไม่เคยยังไม่หลุดเลยมางวดที่แล้วหลุดไปเช่นกันนะจะต้อง ทำแล้วยังแต่ในขณะที่หลุดมันก็จะมีสูตรที่เข้าอยู่อาจารย์ใช้ทั้งหมดหลักหน่วยรู้สึกจะเป็นสี่สูตรวางมาชนกัน ทำแบบนี้มาหลายงวดแล้วแล้วก็เข้าทุกงวดด้วยนะคะงวดที่แล้วหลุดไปแต่ในสี่สูตรก็ยังน่าจะมีสองสูตรนะคะที่ยังเดินต่ออยู่นะคะแล้วอาจจะหาสูตรใหม่มาเพิ่มนะคะที่เป็นระยะยาวแล้วก็เดินดีๆเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยทำนะคะอันนั้นนะ เรามาชม คลิปนี้ที่ โต๊ดสามตัวบนเลยนะคะที่อาจารย์จะลองวางให้ดูนะคะจะ มาตามที่อาจารย์คาดหวังไว้หรือไม่นั้นอาจารย์ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะคะทำตามสูตรนะคะแต่ละสูตรที่อาจารย์คัดมานะคะก็จะเป็นมาดีๆระยะยาวๆทั้งนั้นเลยนะคะระยะหลายงวดเลยไม่ใช่สามงวดสี่งวดเจ็ดงวดมาเจ็ดงวดอะไรอย่างนี้ฮะอันนี้มาตั้งยี่สิบสามงวดแล้วนะคะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ยี่สิบสี่นะคะอ่าสิบล่าง หวยออกสามกับหกใช่ไหมคะสาม หกเอาสามกับหกบวกกันได้เก้า แล้วก็เอาเก้าบวกกับเก้าก็เป็นสิบแปดเอาผลมาวางเลยนะคะบวกในเศษกระดาษเสร็จแล้วก็เอาผลมาวาง เป็นแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ตัวนี้ นะคะ ตามนี้นะคะได้เป็นแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสูตรแล้วนะคะสูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สอง แล้วเราก็เอาไขว้กันเลยค่ะเอาไขว้กัน ก็จะเป็นสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์แล้วก็สี่หนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะจะมีทั้งหมดสี่ สี่ สิบหกชุดโต๊ด แล้วก็เก้าชุดท้าย เอามาเจอกันเลยนะคะ จะไม่มีเลขที่ชนกันหรอกค่ะเพราะมันเป็นโต๊ดก็เป็นท้ายนะคะ เราก็มาดู ถ้าเราชอบ คู่ท้ายในเลขไหนก็ตามอ่าสมมติว่าชอบ เจ็ดสอง เจ็ดสอง แล้วก็ดูนะคะเจ็ดสอง ตรงฝั่งทางนี้จะไม่มีเลขสองอยู่แล้วแต่จะมีเลขเจ็ดใช่ไหมคะเลขเจ็ดเราก็จะเอาตรง คู่กับคู่กับของเขาที่เป็นคู่เจ็ดที่มีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเนี่ยเราก็เอาตัวหลังมาคือแปดเก้าศูนย์หนึ่งมาจับเลยนะคะก็เป็น แปดเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสอง และก็หนึ่งเจ็ดสองก็จะได้แค่สี่ชุดนะคะสี่ชุด สี่ สี่ชุดสามตัวโต๊ดบนเลยนะตามที่เราชอบนะคะแต่ตอนนี้ ยังไม่คิดที่จะชอบเลขไหนเลยก็ลองมาจับทั้งหมดไว้ก่อนนะคะดูหน้าตาของตัวเลขเลยนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็จะเป็นเอา ห้า หก เจ็ด กับสอง สาม สี่มาวางเป็น สอง สองช่องล่างนี้นะคะสองตัวล่างส่วนแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งเราก็จะวางไว้เป็นแถวบนแล้วก็จับไขว้กันให้ครบหมดเลยเอาเลขแปดมาจับก่อนนะคะอ่าตัวเลขที่หนึ่งคือเลขแปดนะคะก็จับจะได้ ล็อกนี้นะคะล็อกที่เป็นสี่เหลี่ยม สีแดงที่อาจารย์ขีดขั้นไว้นี่นะคะเป็นตารางสี่เหลี่ยมขั้นตารางใหญ่ๆนี่ขั้นไว้ก่อนเลย ก็จะเอาแปดมาจับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น เลขแปดนะคะเนี่ยลบไปแล้วแปดหกสอง ก็จะเป็นแบบนี้เอาแปดมาก่อนก็จะจับได้ทั้งหมดเก้าชุดนี้กับแปดห้าสอง แปดห้าสาม แปดห้าสี่ แปดหกสอง แปดหกสาม แปดหกสี่ แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสาม แล้วก็แปดเจ็ดสี่ตรงนี้นะคะต่อมาก็จะเป็น เลขแปดแล้วก็เราก็ลองเอาเลขเก้านะคะเลขเก้า มาวางก็จะได้ช่องที่สองตรงนี้นะคะช่องนี้ ก็จะตามที่อาจารย์เขียนไว้ให้เลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเลขศูนย์เลยนะคะเลขศูนย์ ก็จะเป็นตัวที่สาม ก็จะอยู่ในล็อกนี้ค่ะล็อกนี้ของของเลขศูนย์นะ ต่อมาก็จะเป็นเลขหนึ่ง แต่ละล็อกก็จะได้ทั้งหมดเก้าตัวนะคะเก้าตัว ก็เป็นเลขหนึ่งก็จะอยู่ ล็อกล่างนี้เลยนะคะล็อกล่างนี้ ก็จะมีทั้งหมดสี่ล็อก ล็อกละเก้าตัวสี่เก้าก็เป็นสามสิบหก สามสิบหกชุดโต๊ด ในสามสิบหกชุดโต๊ดนี้อาจารย์จะ ชอบ เจ็ดชุดเจ็ดชุดที่มีเลขดาวนะคะอันนี้อาจารย์ติ๊กผิดไปนะคะติ๊กผิดไปก็อาจจะมาก็ได้นะคะ ติ๊กให้ให้ชมเฉยๆในเบื้องต้นนะคะเบื้องต้น จะจะมี แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดสี่ แล้วก็เก้าเจ็ดสามและเก้าเจ็ดสี่จะประมาณเจ็ดชุด เจ็ดชุดนี้ก่อนนะคะที่ชอบชอบอยู่แต่อาจจะมี เพิ่มเติมตัวอื่นแล้วก็ลดที่ชอบลงไปนะคะอาจารย์ก็ เดี๋ยวช่วยช่วยกันคิดแล้วก็ ช่วยกันดูท่านผู้ชมกับสมาชิกโดยเฉพาะ F เอฟ ซี ของช่องอาจารย์นะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาดูสิคะว่าชุดไหนน่าจะสวย ช่วยกันคิดนะคะ อาจารย์ก็คิดนะลูกศิษย์ก็คิดตามไปด้วยนะคะ จะมี ชอบเจ็ดชุดจะเป็นโต๊ะสามตัวบนนะคะรอผลวันที่สิบเจ็ดนะคะมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนนี้เลยนะคะมกราคม สูตรนี้เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ได้วางไปแล้วนะคะวางสูตรนี้ไปเลยนะคะเพียงอาจารย์เขียนวันที่ผิดนะคะเขียนวันที่ผิดก็เลยพูดผิดตามวันที่อาจารย์ก็เลยต้องลบคลิปทิ้งไปเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะ งงกันทั้ง ผู้ชมที่ชม นะคะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจลบคลิปดีกว่าแล้วก็ทำคลิปใหม่ขึ้นมานะคะจะได้ไม่สับสนในวันที่นะสำคัญเลยนะคะนะอาจารย์ก็เลยลอง ทำใหม่นะคะอันนี้เป็นวางใหม่ให้ชมกัน อาจารย์เขียนวันที่ผิดไปนะคะตรงนี้อาจารย์ก็เขียนเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะอาจารย์ก็แก้เป็นหกสิบห้าแล้วนะ อาจารย์ตรวจสอบคลิปแล้วอ้าวทำตัวเลข วันเดือนปีผิดก็เลยลบคลิปทิ้งไปนะคะก็มีท่านผู้ชมเข้ามาชมกันเป็นจำนวนมากแล้วด้วยนะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวก็ชมใหม่นะ สำหรับท่านที่ ยังไม่ได้ชมก็จะได้ชมสิ่งที่อาจารย์พูดแบบ เลขวันที่นะคะที่ถูกต้องไปนะอาจารย์ก็เขียนวันที่เดือนอะไรผิดนะคะ ยังติดความเคยชินอยู่นะคะ ตามนี้นะอาจารย์ก็สรุปไว้ให้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้อาจารย์ว่าจะลงครบบนนะคะครบบน แบบเจ็ดหลักนะคะมาได้ถึงสามตัวนะลองคัดเลือกดูอีกทีหนึ่งนะอันนี้เราดู ชุดโต๊ดไปก่อนนะคะทุกอย่างก็ยังเป็นโต๊ดอยู่นะคะเพราะอาจารย์ยังไม่ได้สอนร้อยสิบหน่วยเลยนะยังไม่ได้เรียบเรียงเสียงประสานนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ของอาจารย์ก็ยังไม่มาเลยสงสัยยังยังเที่ยวปีใหม่กันอยู่นะคะยัง เขาเรียกว่าอะไรคะยัง มีความสุขเพลิดเพลินอยู่กับ การฉลองปีใหม่ นะ อาจจะยังแฮงอยู่นะคะเหมือนอาจารย์หรือเปล่านะคะก็ยังมีอาจารย์ก็ไปเที่ยวเหมือนกันนะคะไปเที่ยวถึง ขับรถเล่นไป ขึ้นทางด่วนที่เขาเปิดให้ใช้ฟรีก่อนนะคะเออไปชมทางด่วนไปจังหวัด นครราชสีมามานะคะไปใกล้ๆอาจารย์ไม่กล้าไปไหนไกลนะคะนะคะไปขับรถเล่นเฉยๆแล้วก็ขับรถกลับนะคะ ก็หาแวะทานส้มตำอะไรไปนะคะ แล้วก็กลับมาไปไหนนานไม่ได้นะคะ เขาห่วงที่ต้องมาทำสูตรให้ท่านผู้ชมนะคะกับเพื่อนสมาชิกได้ชมกัน คนที่ยังไม่ได้ชมเดี๋ยวเขามาชมย้อนหลังได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ โดยเฉพาะ เอฟ ซี ของอาจารย์ เดี๋ยวเขาก็มาช่วยกันคอมเมนต์บอกตัวเลขตรงนั้นตรงนี้ให้อาจารย์นะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ฝากไว้นะคะ เป็นชุดคู่โต๊ดนะคะ โต๊ดสามตัวบนเลยนะโต๊ดสามตัวบนจะเป็นเลขไหนเอ่ยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะปีใหม่นี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ให้ชมเลขที่อาจารย์ให้แล้วก็เข้ามาแทบทุกงวดเลยนะคะ ทุกงวดเลยก็ว่าได้นะคะ ชมเป็นสามตัวมาได้หนึ่งถึงสองตัวนะคะ เดี๋ยวค่อยชมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยๆวางไป ใครอยากชมช่องอาจารย์ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe นะคะ ก็คือกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ปีใหม่แล้วนะ เราก็ยังคงชอบนะคะ ที่เราจะต่อสู้ในการเสี่ยงโชคนะคะมี เอฟ ซี หลายท่านนะคะ บอกว่าถึงถูกหรือไม่ถูกก็ไม่มีวันท้อนะคะ จะสู้ต่อไปนะคะ จนกว่ากองสลากจะเลิกไปนะคะ เราค่อยจะเลิกตามนะคะถ้าเขาไม่ยังไม่เลิกเราก็ยังไม่เลิกเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะนะคะ เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับอาจารย์นะคะ ได้มีแรงที่จะต่อสู้แล้วก็ทำเพื่อนะคะ สมาชิกของอาจารย์นะ คนอื่นนะ ไม่อยากชมไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้สมาชิกยังคงติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์ อาจารย์ก็จะลงต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าหมดสมาชิกกันในการให้กำลังใจอาจารย์แล้วอาจารย์ก็อาจจะหยุดพักไปนะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่ในครบบนเลยนะคะ สามตัวบนในสูตรเดียวเลยนะสำหรับวันนี้คลิปนี้อ่ะลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้นะคะ Coming soon ในวิชานี้ สวัสดีค่ะ